ใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจ เล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้ หรือปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ต่อ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆ แถมคุ้ม 2 ต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ @doggypm บอกแอดมินว่ามาจากช่องนี้ แล้วก็รอรับบริการได้เลย
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะ หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาฝากมาต้อนทุกท่านอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปเป็นเวลาດົນกว่า 11 มื้อกันเลย ซึ่งแอดมินเนาะก็คือติดภารกิจในการเกี่ยวข้าวนาปีนั่นเองท่านผู้ชม ก็เลยบ่มีเวลาว่างเฮ็ดคลิปลงเนาะ ซึ่งในมื้อนี้ภารกิจในการเกี่ยวข้าวนาปีของพัดก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พัดจึงได้ทำการถ่ายคลิปรวบรวมบรรยากาศในการเฮ็ดนาปีนี้ของพัด เอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ซึ่งในคลิปตอนนี้ท่านผู้ชม ไทเฮือนของพัดก็คือกำลังพากันเอารถเกี่ยวข้าวเนาะลงจากรถ เพื่อจะนำมาเกี่ยวข้าวนาปีในปีนี้นั่นเอง ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะพี่น้องที่พ่อของพัดนั้นเพิ่นซื้อรถเกี่ยวข้าวคันนี้มา แต่ละปีก็คือจั่งที่ทุกท่านเห็นเลยเนาะ ใช้คนเกี่ยวเอา แล้วก็ใช้เวลาดนในการเฮ็ดนา ซึ่งปีนี้พ่อของพัดเพิ่นก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งท่านผู้ชม นั่นก็คือใช้รถคันนี้เกี่ยวเนาะ ซึ่งมันก็ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าแฮงไปได้บักหลายเติบเลยพี่น้อง และสำหรับในส่วนของการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีในปีนี้ก็ต้องบอกเลยท่านผู้ชม ว่าชาวนาทางฝั่งประเทศลาวก็คือประสบกับปัญหาเดียวกันกับทางประเทศไทยเนาะ นั่นก็คือเจอกับพายุคันแมกกี้นั่นเอง ซึ่งในช่วงที่ข้าวกำลังพอดีสุกพอดีเก็บเกี่ยว ฝนพัดตกลงมา โอ้โห หลายๆ พื้นที่ของทางประเทศลาว พี่น้องผู้ที่เพิ่นแบบใช้คนเกี่ยวเอาหั้นนะ บางจุดข้าวบ่แห้งจนออกหน่อก็มีเนาะ และในตอนนี้ในคลิปพวกเฮากะข้าวแห้งแล้วท่านผู้ชม 3-4 มื้อต่อมาก็ได้พากันทำการมัดข้าวเนาะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็คือเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งในการที่เฮาใช้รถเกี่ยวข้าวแบบยู้ มันจะบ่แล้วสักทีเดียวท่านผู้ชม บ่คือทางฝั่งไทยเนาะที่เขาเจ้าพัฒนาไปหลายแล้วปี 2025 เนาะ ก็คือเขาเจ้าใช้รถเกี่ยวขนาดใหญ่ที่แบบว่าเก็บเกี่ยวไปแล้วสีให้พร้อมออกมาแล้วเฮาไปตากเอานะพี่น้อง ซึ่งมันง่ายดายแล้วก็ประหยัดค่าแฮงไปหลายเลยเนาะ และในขั้นตอนต่อมาพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ทำการมัดข้าวแล้วก็ได้ขนมัดข้าวนี่มากองโฮมลานแล้ว ในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาจะต้องปั่นข้าวเพื่อขนเมือไว้เล้าไว้เยียกันแล้ว ซึ่งรถปั่นข้าวที่เฮาเห็นนี้ก็คือเป็นรถปั่นข้าวจากทางประเทศไทยเด้อท่านผู้ชม ซึ่งทางฝั่งประเทศไทยเนาะ ชาวนาฝั่งไทยเขาเจ้าก็บ่ค่อยใช้แล้วรุ่นนี้ เพราะเขาเจ้าหันไปใช้รถปั่นข้าวคือที่แอดมินเว้าหั้นล่ะเนาะ ปั่นแล้วแล้วตากเอาหั้นนะ แต่ว่าอยู่ทางฝั่งประเทศลาวเนาะ เขตนอกก็คือเขาเจ้ายังมีการนิยมใช้รถปั่นข้าวรุ่นนี้อย่างแพร่หลายอยู่ และในคลิปตอนนี้เนาะ ทีมงานของเฮา สาม สี่ ห้า คนนี่ล่ะพี่น้อง ก็ได้พากันเตรียมปั่นข้าวกันแล้ว ซึ่งในปีนี้พัดเองก็ตกใจกับกองข้าวท่านผู้ชม คือที่ทุกท่านเห็นเลยเนาะ มันยาวปานรถไฟ <laughs> นั่นก็เนื่องจากว่าเฮาใช้อันรถตัดข้าวแบบยู้หั้นนะพี่น้อง ก็คือมันเอาไปจำกกเลยเนาะ มันตัดแบบจำกก หลังจากที่เฮามัดมากองโฮมลานแล้วก็ตกใจกับกองข้าว เพราะว่ากองข้าวใหญ่แฮงอีหลี เฮาก็มาท่าเบิ่งนำกันเนาะว่าข้าวนาของพัดปีนี้สิได้หลายส่ำใด และสำหรับในส่วนของกรณีในการปั่นข้าวอยู่ลาวเนาะพี่น้อง คือจั่งรถปั่นข้าวที่พัดใช้บริการเพิ่นมื้อนี้นะ ถามว่าเพิ่นคิดราคาจ้างแบบใดเนาะ ก็คือ 20 กระสอบหรือว่า 20 เป่านั้นเพิ่นถอดเป่าหนึ่ง คือจั่งสมมุติว่านาของพัดนี่ได้ 100 สอบ ต้องได้ให้รถปั่นข้าวนั้นห้ากระสอบนั่นเองเนาะ ซึ่งทางฝั่งประเทศไทยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดไล่แบบใด เพิ่นเอาเป็นเงินหรือเอาเป็นข้าว ก็ช่วยคอมเมนต์บอกแหน่พี่น้อง อยู่ฝั่งประเทศลาวส่วนหลายก็คือเพิ่นจะเอาข้าวเนาะเป็นค่าจ้าง ถ้าเกิดว่ามีก็น่าสิมีส่วนน้อยเนาะพี่น้องที่เพิ่นคิดไล่เอาเป็นเงิน เอาเนาะ บาดนี้เดี๋ยวแอดสิเล่าค่าจ้างเกี่ยวข้าวอยู่ลาวให้ทุกท่านได้ฟังเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาจ้างคนงาน ณ ปัจจุบันนี้ปี 2025 ก็คือจะตกอยู่มื้อละ 180,000 กีบเนาะพี่น้อง ตกอยู่ประมาณ 200 กว่าบาทต่อคนต่อวันเนาะ ซึ่งบางนาเพิ่นก็จะมีอาหารให้ตอนเที่ยงเนาะ แต่ว่าบางนาเพิ่นจ้างขาดลอยเลยก็คือประมาณมื้อละ 300 บาท ซึ่งในแต่ละปีนาของพัดก็คือจะมีการจ้างคนงานอยู่แทบทุกปีกันเลย แต่มาฮอดปีกายนี้แหละท่านผู้ชม บ่ไหวอีหลีเนาะ ไปหาคนงานแล้วหาบ่ได้ เนื่องจากว่ามีคนเกราคาขึ้น สมมุติว่าเฮาจ้าง 180,000 กีบเนาะ ผู้อื่นเขาให้ 200,000 กีบ ก็เจ้าละไปนาผู้อื่น บัดนี้เฮาไปฮับคนงานแล้ว เขาเจ้าบ่มานาเฮาท่านผู้ชม ก็เลยแบบปรึกษากับพ่อเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดดี เพราะว่าเฮาหาคนงานยาก เนื่องจากว่าข้าวนาในประเทศลาวนี่นะพี่น้อง ก็คือเป็นเกี่ยวพร้อมกันเนาะ ข้าวสุกพร้อมกัน เพิ่นก็ยาดคนงาน โตก็ยาดคนงาน กลายเป็นว่าเฮาบ่มีคนงานมาเกี่ยวข้าว ดังนั้นแล้วเนาะ พ่อของพัดเพิ่นจึงได้สั่งรถเกี่ยวข้าวแบบยูที่พัดถ่ายลงในต้นคลิปหั้นนะ มาจากประเทศเวียดนามพี่น้อง ในราคา 32 ล้านกีบเนาะ ตกประมาณ 50,000 บาทนี่แหละ พี่น้องว่ามันแพงเกินไปบ่ สำหรับแอดมินในปีปีหนึ่งฮอดยามเกี่ยวข้าวมานั้นจ้างคนก็ตกประมาณปีละ 10 ล้านกีบพี่น้อง พัดว่ารถเกี่ยวข้าวนั้นบ่แพงเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าสั่งจากทางฝั่งประเทศไทยน่าจะถูกกว่านี้อีก แต่ว่าเฮาบ่สะดวกในการเอาข้ามมาเนาะพี่น้อง พ่อของพัดก็เลยสั่งจากประเทศเวียดนาม และในตอนนี้หลังจากที่เฮาใช้เวลาในการปั่นข้าวไปแล้วประมาณ 30 นาที กองข้าวใหญ่ของเฮาก็เริ่มค่อนลงแล้วพี่น้อง ซึ่งในแต่ละปีเนาะ นาของพัดนี่ก็คือจะได้ข้าวบ่เท่ากัน บางปีได้น้อย บางปีได้หลายท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันเนาะว่าปีนี้นั้นข้าวนาของพัดสิทำลายสถิติเดิมได้หรือบ่เนาะ ซึ่งในปีกายนี่ก็คือได้ 99 สอบพี่น้อง และแล้วตัวเลขในปีนี้ก็ออกมาแล้วเนาะ นาของพัดได้ข้าวทั้งหมดอยู่ที่ 123 กระสอบ แบ่งให้หัวปั่นหกกระสอบ ที่เหลือก็คือขนเอาเมือไว้เล้าแบ่งปันอ้ายน้องกินเนาะท่านผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้ละเนาะ จั่งใดก็ขอขอบมกขอบใจทุกท่านหลายๆเนาะ ที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ก่อนจากกันไปก็คือเก่าเนาะ มีแต่พัดสิขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อ ในมื้อหน้าพ้อกันใหม่ ในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ